วันนี้ก็คือวันเดินทางอีกหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวหมอกลงหลายหลาย จะเข้าอุโมงค์แล้วนะครับ จะเข้าอุโมงค์เหมือนเดิม ดูว่าเราเข้าอุโมงค์ 3 2 1 ไปตัว เข้ามาอุโมงค์แล้วนะครับ ลอดภูเขาเข้ามา เดินทางไปปูซานเหมือนที่บอกไว้เลยนะครับ เดินทางตอนเช้าๆนะครับ อุโมงค์นี้เสร็จปุ๊บโผล่มา ว้า มาอุโมงค์นี้ต่อเลย อุโมงค์นี้ต่อ การเดินทางแต่ละมื้อแต่ละวัน เดินทางไปขนของปูซาน นะครับ บรรยากาศบ้านเขา บรรยากาศครึ้มๆ ตอนฝนกำลังจะตก ครับ ตอนฝนกำลังจะตกเลย เห็นไหม เห็นไหม สวยงามไหม แต่ละมื้อแต่ละเดย์ หมอกลงมา หลังจากที่ฝนตกลงมาระบ้อเมื่อคืนเนี่ย มันก็เลยตอนเช้ามันก็เลยมีหมอกเข้ามาครับผม ภูเขาทั้งนั้นบ้านเขามีแต่ภูเขาเนี่ย เพื่อเขาจะข้างบนข้างนั้นเขาจะทำเป็น ถนนคู่ขนานเลยนะ ประเทศถนนเพิ่มขึ้นมาอีก เห็นปะ เจาะภูเขาอย่างเดียวในบ้าน ถ้าเกิดภูเขาลูกเล็ก ๆ แบบนี้ เขาก็ใช้วิธีการขุด วิธีการขุดกันนะ ถ้าเกิดเป็นภูเขาลูกใหญ่ ๆ ที่ไม่สามารถที่จะขุดได้ เขาก็ต้องเจาะเป็นอุโมงค์ นะ มา นี่นะครับ แต่ นี่คือการพัฒนาของบ้านเขา อยากให้ดูวิวทิวทัศน์ข้างทางเฉยๆดอก สวยงามมาพวกเจ้าว่า สวยงามไหม เนี่ย การเดินทาง การเดินทางของข้าพเจ้าในวันนี้ ใครอ่านออกก็อ่านนะ ภาษาเกาหลี เนี่ย ถ้าเกิดมันภูเขามันลูกใหญ่แบบนี้ข้างหน้าเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ถ้าเกิดข้างหน้าแบบนี้ เขาก็ต้องใช้วิธีการเจาะเป็นอุโมงค์ เห็นไหม อุโมงค์คู่ขนาน เห็นไหม ภูเขามันลูกใหญ่ ก็ต้องเจาะ เจาะแล้วจะเข้าไป 3 2 1 ไป จวด นี่เดินทาง เบิ่งข้างหน้าดู อย่างสวยเลย ดูนะ 3 2 1 ออกจากอุโมงค์ ว้าว
ที่นี่นู่นเด้อ
สวยงามปะ บรรยากาศ เห็นไหม อุโมงค์ภูเขาเขามันเยอะพื้นที่อ่ะ ดูนะ
ว้าว
แล้วก็เข้ามาในอุโมงค์ จะเข้าอุโมงค์ต่อนะ เห็นไหมตั้งกล้องมาได้3 นาทีแล้ว
อ๋อซ้ำลูกเลย
มีแต่อุโมงค์อย่างเดียว คือพื้นที่ประเทศเกาหลีเนี่ยคือเป็นพื้นที่มีแต่ภูเขาทั่วประเทศเลยเด้ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้มีแต่ภูเขาทั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นประเทศที่มีทะเลล้อมรอบ ติดถ้าเกิดไม่รับก็ ถ้าเกิดไม่รับก็เกาหลีเหนือนะ เกาหลีใต้นี่คือประเทศเป็นทะเลที่ล้อมรอบประเทศเขาทั้งหมดเลย อันนี้อุโมงค์นี่น่ารู้สึกจะยาวมาก เพราะภูเขามันลูกไง นะ ดู ใช้เวลากี่นาทีใช้เวลากี่นาทีถึงนาทีไหมกว่าจะผ่านอุโมงค์นี้ไปได้
30
นะ บ้านเรามีอุโมงค์ยาวขนาดนี้ไหม อันนี้ผมไม่ทราบได้นะครับเด้อ แต่รู้สึกว่าบ้านเขาเนี่ย มาแปลกๆมากผมมาเกาหลีใหม่ๆนี่รู้สึกเป็นอะไรที่แปลกตาเลย รู้สึกที่จะว้าวมากเลยเพราะบ้านเขานี่ คือสวยงามแบบ ประดับแสงสีเสียง แสงสีอย่างงามเลยนะ เป็นอะไรที่ว้าวมาก อุโมงค์นี่ยาวมากเลยดู
30 นาที
ใช้เวลาหนึ่งนาที นาทีกว่าๆเลยกว่าจะผ่านอุโมงค์นี้ไปได้ นะ เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ไหม เห็นไหม นี่แหละครับผมรู้ว่าอุโมงค์ใกล้ละ ไป3 2 1อ้ายแฟบแสงแรกมาแล้ว นี่ละครับผมไม่ต้องถามว่าเดินทางไป ใช้เวลาเดินทาง ลงทุนนั่งรถ เพื่อที่จะถ่ายคลิปนะครับ ให้เฒ่าแก่เป็นคนพาไป <laughs> ดูบ้านเขานะเป็นมา อุดมสมบูรณ์ไหม บ้านเขาเป็นแต่ภูเขา อันนี้ถ้าเกิดมันรับ สามารถที่จะตัดได้ก็ตัด ตัดไม่ได้ภูเขานี้มันลูกใหญ่มาก ต้องไปต่อ อุโมงค์ต่อเข้าอุโมงค์ต่อเลย เข้าอุโมงค์ต่อเลยเห็นไหม
มีลูก
ไปคือเขา คือนั่งรถชมอุโมงค์อย่างเดียว เอาไหม แล้วตรงกลางนั่นน่ะเห็นปะ ไม่ได้นะเห็นนั่งรถเบิ่งอุโมงค์
อ๋อสองตัวไปไหนเว้ย
ฟับ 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 บ่ต้องเฮ็ดหยังละคลิปนี้ เบิ่งแต่อุโมงค์อย่างเดียว ไอ้ตรงดิ่งเลย นี่คือบ้านเขานะครับ เขาใช้เทคโนโลยีอย่างมากมาย กว่าจะทำแบบนี้ได้คือต้องใช้งบประมาณเยอะ บ้านเขาพัฒนามากเลยนะ มาดูเข้าไป ดู ฟ้า ความสวยงาม ความสวยงามของบ้านเขา นี่ไง เจาะอุโมงค์ ฟ้า ฟ้า อาจจะไม่ว้าวเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ใช้เวลาไป นะ ดู ถ้าเกิดมีกล้องสวยๆ เลนส์สวยๆ นี่ ถ่ายรูปงามๆ นี่ งามเลยเด้ ว่าบ้านเขา บ้านใกล้เรือนเคียงเขา ขออนุญาตมาทางนี้นะ เบิ่งบ้านเขาเจ้า เห็นปะ อยู่ข้างล่างนู่น ถ้าเกิดคิดเบิ่งเอาง่ายๆ ถ้าเกิดน้ำมันตกลงมา ตามร่องน้ำ ตามภูเขาเนี่ย บ้านอยู่ข้างล่างมันจะอยู่ได้บ่พวกเจ้าว่า ดู ภูเขาทั้งนั้นเลย ภูเขาทั้งนั้นเลย พุ้นนะ พุ้นนะ เบิ่งโลด พุ้นนะ ดูเอานะครับ ให้ภาพมันบรรยายเอาเด้อ สำหรับคนที่ชอบนะครับ สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับเด้อ ใกล้ๆ จะเข้าหน้าหนาว ใครจะเข้ามาเที่ยวก็เชิญได้เลยนะครับเด้อ ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาเที่ยวได้เลย ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้ว อีกจักหน่อยแถวนี้ก็หิมะตก โน่นนะ เห็นบ่ ภูเขาเนี่ย สำหรับคนที่ชอบธรรมชาติ นี่แหละครับ โอเค คลิปนี้เราก็จบไปแค่นี้นะครับ เรามาดูกันว่า เราจะเอาอะไรให้ดูใหม่อีก ขอบคุณครับผม